สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา unbox กล่องกัน เนื่องจากว่าคราวที่แล้วอะที่เราไปดีแคทลอนบางนานะคะ ใครยังไม่ดูก็ไปดูย้อนหลังได้นะคะ เราตั้งใจจะไปหาซื้อเต็นท์แต่ว่าเราไม่ได้เต็นท์ที่ต้องการ เราก็เลยทำการสั่งซื้อใน Shopee นะคะ แล้ววันนี้ก็มันก็มาส่งแล้ว นี่ อันนี้คือเต็นท์ที่เราสั่งมานะคะ เดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง อ่ะ นี่ และนี่ก็คือเต็นท์ที่เราสั่งมาค่ะ เราสั่งมาทั้งหมดจำนวนสองอันสองขนาด มีอันเล็กกับอันใหญ่ อันใหญ่คืออะไร <laughs> มีอันเล็กกับอันใหญ่นะคะ เดี๋ยว อันนี้อันเล็กหนึ่งอัน และ อันนี้ อีกหนึ่งอัน นี่ เดี๋ยวเราจะไปกางให้ดูนะคะว่ามันจะใหญ่แค่ไหน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกางเต็นท์กันเลยดีกว่านะคะ ไปดูกันว่ามันจะใหญ่แค่ไหน อันนี้เราก็ รูดออกมาก่อน อันนี้เขาเรียกอะไรนะ สมอ อันนี้เขาให้สมอมา แล้วก็เชือก งาน และนี่ ก็คือเต็นท์ มันกางไงอะ กางงี้ได้เลยเหรอ อันนี้มันพับเป็นสามตอนด้วย มันต้องดึงยังไงอะ อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอน ไม่ ด้านนี้ด้านนี้ อันนี้ผ้ามันจะบางๆหน่อย อันนี้ผ้าบางๆ เดี๋ยวเราจะมาลองกางอีกหนึ่งหลังนะคะ อันนี้มันเป็นหลังใหญ่กว่า อันแรก หาซิปก่อน อันนี้เป็นหลังหลังเล็กนะคะ ผ้ามันก็จะบางๆนะคะ อันนี้มันก็จะกางง่าย เพียงแค่เราก็ดึงตรงนี้ลงมานะคะ มันจะเป็นสามท่อน แล้วก็กาง ดึงไอ้ข้อต่อตรงนี้ออก แล้วก็กางได้เลย เหมือนกันทั้งสองหลังเลย วิธีการกางนะคะ อืม อันนี้ก็อันใหญ่ สูง อันนี้สูง แต่ข้างในมันแคบนะคะ ผ้าก็บางเหมือนกัน เป็นผ้าบางๆ แต่อันเนี้ยเขาจะมี เขาเรียกอะไรอะ ไฟชีทเหรอ ไม่ใช่ เขาจะมีไอ้นี่คุมมาให้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นตะข่ายบางๆ เขาก็เลยมีอันนี้มาให้ด้วย